สมมุติว่าคุณกำลังจะเดินทางไปงานเลี้ยงกับแฟน คุณอยากใส่รองเท้าสีดำ แต่แฟนคุณอยากให้คุณใส่สีน้ำตาล เพราะมันเข้ากับเธอมากกว่า เข้ากับชุดเธอมากกว่า คุณจะต่อรองกับเธอยังไง หลายคนเข้าใจว่าการต่อรองที่ดีควรจะเป็น win-win หรือ ห้าสิบห้าสิบ น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการเจรจาต่อรองใช่ไหมคะ ถ้าคุณคิดแบบนี้ แล้วสถานการณ์แบบนี้คุณจะแก้ยังไง คุณจะใส่รองเท้าสีน้ำตาลข้างหนึ่ง สีดำข้างหนึ่งหรือเปล่า ซึ่งไม่มีใครทำแบบนั้นใช่ไหมคะ นั่นคือสิ่งที่คุณ Chris Voss เขาคิด เขาเชื่อว่าการ win-win หรือชนะทั้งคู่ มันดูไม่สมเหตุสมผลเลย Chris Voss คืออดีตนักเจรจาต่อรองช่วยเหลือตัวประกันของ เอฟ บี ไอ มีประสบการณ์ทำงานมากกว่า ยี่สิบ ปี งานของเขาต้องรับมือกับผู้ต้องหาตัวฉกาจมาแล้วมากมาย ตั้งแต่คดีลักพาตัวจับตัวประกันปล้นธนาคาร หรือแม้กระทั่งผู้ก่อการร้ายหัวรุนแรง เขาค้นพบว่าความรู้และประสบการณ์ที่เขาสั่งสมมาตลอดการทำงาน ยี่สิบ ปีกว่าเนี่ย มันสามารถใช้ได้หลากหลายแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจการงาน หรือแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัว เพราะพื้นฐานการเจรจาต่อรองกับมนุษย์ มันมีสถานการณ์เหมือนกันทั้งนั้น ไม่สนใจว่าจะเป็นเพศ อายุ เชื้อชาติ หรือศาสนาไม่เกี่ยวกันเลย เพราะต่างก็ใช้การเจรจาต่อรองเพื่อให้ได้อะไรมาเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาต่อรองกับผู้ก่อการร้าย หรือจะเป็นการต่อรองกับนักธุรกิจ ล้วนตั้งอยู่บนกฎพื้นฐานเดียวกันทั้งสิ้น แม้แต่เราเองเราก็ใช้การต่อรองเช่นกันทุกวัน เช่น คุณอยากพาลูกเข้านอนเร็วขึ้นวันนี้ หรือการพยายามโน้มน้าวเพื่อนให้ไปกินอาหารเกาหลีที่คุณชอบ ทั้งชีวิตของเราคือการต่อรองให้ได้มาซึ่งอะไรสักอย่างทั้งนั้น คริสบอกว่าการต่อรองไม่ได้มีทางออกแค่สองทาง ใครแพ้ ใครชนะ ทางออกของเธอทางออกของฉันเท่านั้น แต่มันยังมีทางออกที่สามด้วย นั่นคือทางของเรา ที่ทำให้ทั้งสองฝั่งพอใจและมีความสุข สมมุติว่าลูกสาวสองคนของคุณกำลังแย่งช็อกโกแลตแท่งหนึ่งกันอยู่ เด็กๆมาขอให้คุณช่วยแบ่งช็อกโกแลตเป็นสองส่วนให้ แต่ไม่ว่าคุณจะแบ่งยังไงก็ตาม เจ้าสองคนนั่นก็ยังไม่พอใจอยู่ดี เพราะคิดว่าอีกคนได้ส่วนที่มากกว่า ทางเลือกที่สามของการแก้ปัญหานี้คือ การให้เด็กคนหนึ่งเป็นคนแบ่งช็อกโกแลตเท่าๆกัน แล้วให้เด็กอีกคนหนึ่งเป็นคนเลือกก่อน ในคลิปนี้จะมาแชร์ ห้า บทเรียนที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ ห้า เทคนิคที่จะช่วยให้คุณกลายเป็นนักเจรจาต่อรองที่เก่งขึ้น บทเรียนที่หนึ่ง ยุทธวิธีแห่งการเข้าอกเข้าใจ คุณต้องเข้าใจกติกาให้ดีก่อนว่า ทุกคนต้องการที่จะถูกเข้าใจและต้องการการเป็นที่ยอมรับเสมอ ดังนั้นการที่คุณฟังอย่างตั้งใจคือสิ่งที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดที่จะทำให้เราเข้าใจเขาได้ การฟังอย่างตั้งใจมันคือการแสดงให้เขาเห็นว่าคุณมีความเห็นอกเห็นใจต่อเรื่องราวหรือปัญหาในมุมมองของเขาว่าเขากำลังประสบพบเจอกับเหตุการณ์อะไรอยู่ตอนนี้ มันฟังดูง่าย แต่คุณรู้ไหมว่ามีคนมากมายใช้ทักษะการฟังไม่ถูกต้อง เมื่ออีกฝั่งเริ่มพูด แทนที่จะตั้งใจฟังสิ่งที่อีกคนกำลังพูด แต่พวกเขาก็ไปมัวแต่คิดไปว่าจะพูดอะไรต่อดี และเมื่ออีกฝั่งหยุดพูด พวกเขาก็รีบพูดกลับไป โดยที่ไม่ได้สนใจว่าอีกฝั่งเพิ่งพูดอะไรออกมา คนที่สนทนาอยู่ด้วยก็จะเริ่มคิดว่า อ้าว เขาไม่ได้ฟังที่เราพูดไปเมื่อกี้เลยนี่นา คุณต้องเคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อนใช่ไหมคะ บางครั้งเวลาที่เราพูดอะไรกับใครสักคน แล้วเรารู้สึกว่าเหมือนเรากับเขาคุยกันคนละเรื่องเลย ไปคนละประเด็นเลย ไม่แปลกเลยที่เวลาเราต้องโต้แย้งอะไรออกไป คนมักจะตะโกน ตะเบงเสียงให้กลบอีกฝั่ง เพราะเขารู้สึกว่าคำพูดของเขาไม่ได้ยินไปถึงอีกฝั่งเลย คุณต้องจำไว้เลยว่ามีอยู่สามสิ่งที่ทุกคนต้องการจากการเจรจาต่อรอง หนึ่ง เพื่อที่จะถูกเข้าใจ สอง เพื่อที่จะได้รับความเคารพ สาม เมื่อเข้าเงื่อนไขทั้งสองข้อนี้แล้วถึงจะมีข้อสาม นั่นคือเพื่อที่จะได้ในสิ่งที่เขาต้องการ คุณต้องระลึกไว้เสมอเลยว่าคู่เจรจาของคุณเขาต้องการทั้งสามข้อนี้ แต่ในเมื่อแค่ฟังอย่างตั้งใจ คุณยังทำไม่ได้เลย คอยหาจังหวะพูดแทรกอยู่ตลอด อย่าไปคาดหวังเลยว่าการเจรจาต่อรองจะสำเร็จ คุณต้องพูดให้น้อย ฟังให้เยอะ ใช้น้ำเสียง แววตา สายตาให้เหมาะสม อวัจนภาษาที่ส่งออกไปจะบอกเขาเองว่าเราให้ความสนใจสิ่งที่เขากำลังพูดจริงๆ คุณถึงจะเข้าใจเขาอย่างแท้จริง บทเรียนที่สอง การเจรจาต่อรองไม่ใช่สนามรบ แต่มันคือการค้นพบ การเปิดเผยออกมา คนที่มองว่าการต่อรองเป็นสมรภูมิรบ มักจะถูกครอบงำด้วยเสียงต่างๆในหัวมากมาย ต้องทำอย่างนั้น ต้องพูดอย่างนี้ ต้องหว่านล้อมแบบนี้ แต่ความจริงคือการต่อรองไม่ใช่สนามรบ แต่มันคือได้ค้นหาอะไรบางอย่างจนเจอต่างหาก มันคือการค้นหาให้เจอว่าอีกฝ่ายต้องการอะไร มันคืออะไรที่เขาต้องการจริงๆ เป็นเงิน เป็นเวลา เป็นความเคารพนับถือ การถูกจดจำ หรือเขาต้องการการยอมรับหรืออะไร เราต้องหาให้เจอ ในการที่จะตามหาให้ได้ว่ามันคืออะไร ผู้เขียนได้แนะนำทิปไว้ดังนี้ ข้อแรก ให้ยิ้ม เมื่อคุณยิ้มให้ใครสักคน มันเหมือนกับการที่คุณได้ส่งสัญญาณถึงสมองของอีกฝั่ง และเหมือนเอื้อมมือไปกดปุ่มเปิดสวิตช์ความคิดด้านบวกให้กับเขา เราจะฉลาดขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อสมองของเราอยู่ในสภาวะที่เป็นด้านบวก นั่นแปลว่าถ้าสมองของเราอยู่ในสภาวะที่เป็นด้านลบ มันจะทำให้เราโง่ลง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ทิปข้อที่สอง จงทำตัวให้เหมือนกระจกเงา หรือการพูดสะท้อนความรู้สึกออกไป นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าในสมองของเรามีเซลล์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่า mirror neuron หรือเซลล์สมองกระจกเงา เซลล์ชนิดนี้จะทำให้เราสะท้อนพฤติกรรมของคนอื่นโดยไม่รู้ตัว เช่น เราเห็นคนตรงหน้ายิ้ม เราก็จะยิ้มตาม หรือถ้าเขาหาว เราก็จะหาวตาม การทำตัวเป็นกระจกเงา คือการที่เราพูด สองสาม คำสุดท้าย จากสิ่งที่อีกฝั่งหนึ่งเพิ่งพูดจบลงไป ซ้ำกลับไปที่เขา เช่น ถ้าเขาพูดว่าฉันมีความคาดหวังสูงมากและต้องการเงินลงทุนมากกว่านี้ ให้คุณพูดว่า คุณต้องการเงินลงทุนมากกว่านี้ หรือถ้าเขาพูดว่าฉันกังวลเรื่องระยะเวลาในการจัดส่ง ให้คุณพูดว่าคุณมีความกังวลเรื่องระยะเวลาในการจัดส่ง การทำตัวเป็นกระจกเงาอาจจะรู้สึกแปลกๆในตอนแรก แต่ถ้าคุณฝึกมัน มันจะมีประสิทธิภาพมาก เพราะการเป็นกระจกเงาจะทำให้อีกฝั่งรู้สึกว่าอยากจะเล่าหรืออยากระบายข้อมูลให้ละเอียดขึ้น ให้คุณได้รู้มากขึ้น เพื่อจะได้เข้าใจเขามากขึ้น เขาก็จะมีความรู้สึกว่าอยากจะเล่าให้คุณฟังด้วยตัวเขาเอง มันได้ผลดีกว่าการที่คุณไปถามเขาว่า คุณหมายความว่ายังไง ก็เท่ากับคุณได้ให้คู่เจรจาของคุณได้มีโอกาสเบรกและแก้ไขในสิ่งที่เขาพูดออกไป ในขณะที่การเป็นกระจกเงาโดยการแค่พูดมันซ้ำกลับไปที่เขาทำให้บทสนทนาราบรื่นกว่า และเขาจะเผยข้อมูลให้คุณรู้มากกว่า เวลาที่คุณทำตัวเป็นกระจกเงาส่องเข้าไป จากนั้นให้คุณนิ่งเงียบประมาณ สี่ วินาที และรอให้เงาสะท้อนทำงานแทนคุณได้เลย บทเรียนที่สาม จับอารมณ์ให้ได้แล้วรีบติดฉลาก มันคือการที่คุณเข้าใจความรู้สึก เข้าใจมุมมองความคิดของอีกฝั่ง และคุณสามารถได้ยินถึงสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความรู้สึกเหล่านั้น รับรู้ถึงสิ่งที่เขาไม่ได้พูดออกมา คุณต้องค้นหาให้ได้ว่าอารมณ์ตัวไหนมันเป็นตัวขัดขวางการเจรจาต่อรองที่จะทำให้เกิดข้อตกลงร่วมกัน เมื่อคุณค้นหาได้แล้วว่ามันคืออารมณ์ตัวไหน จากนั้นจับมันติดฉลากทันที การติดฉลากหมายถึงการสรุปสิ่งที่อีกฝั่งเพิ่งบอกคุณไป แล้วคุณก็พูดทั้งหมดกลับไปให้เขาฟัง การติดฉลากจะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า ดูเหมือนว่า ฟังแล้วเหมือนกับว่า ยกตัวอย่างเช่น คุณเห็นว่าคู่เจรจาของคุณในบทสนทนา ส่วนใหญ่เขาจะพูดถึงนักเรียนของเขาอย่างกระตือรือร้น เพื่อที่จะติดฉลากคุณก็จะพูดว่า ดูเหมือนว่าคุณให้ความใส่ใจกับลูกศิษย์ของคุณมากเลยนะคะ จากนั้นให้นิ่งเงียบแล้วรอให้การติดฉลากทำงานของมัน สองเหตุผลที่ทำให้การติดฉลากใช้ได้ผลมากก็คือ หนึ่ง มันช่วยให้คุณจับอารมณ์ที่ถูกต้องของคู่เจรจาของคุณได้ สอง มันเหมือนกับการส่งสัญญาณไปถึงอีกฝั่งว่าคุณเข้าใจเขาจริงๆ ซึ่งมันจะสร้าง connection หรือความเชื่อมโยงทางด้านจิตใจ จะทำให้อีกฝั่งชอบคุณ ถ้าคุณทำให้อีกฝั่งชอบคุณได้ จะมีโอกาสที่คุณจะเจรจาทำข้อตกลงสำเร็จเพิ่มขึ้นถึง หก เท่า เพราะความเห็นอกเห็นใจจะทำให้คนสองคนเข้าใจกันมากขึ้น ณ เวลาที่คุณมีความเห็นอกเห็นใจ และรู้ว่าคุณกำลังเริ่มมีความเห็นอกเห็นใจให้อีกฝั่ง มันคือสิ่งที่ทำให้ทั้งสองฝั่งเริ่มอยากที่จะร่วมแนวทางกัน หาทางออกร่วมกัน สมองของทั้งสองฝั่งพร้อมจะจูนเข้าหากันเพื่อหาทางออกเพื่อแก้ปัญหา อีกเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจคือ เทคนิคการติดฉลากอารมณ์ด้านลบ อันนี้ได้ผลมากเมื่อเวลาที่คุณรู้สึกว่าอีกฝั่งโกรธและมีความรู้สึกด้านลบต่อตัวคุณ ก่อนที่คุณจะเข้าไปพบเขาให้ใช้เวลานั่งนึกก่อนว่ามีอะไรบ้างที่อีกฝั่งจะพูดกับคุณ มีอะไรบ้างที่เขาจะใช้มาด่าคุณ ข้อมูลด้านลบต่างๆที่เขาจะหยิบมาโต้แย้งกับคุณ หลังจากที่คุณได้เข้าใจประเด็นด้านลบที่เขาอาจจะหยิบขึ้นมาพูดกับคุณแล้ว คุณก็จัดการติดฉลากให้มันทันที เช่น สมมุติคุณรู้ว่าลูกค้าของคุณไม่พอใจมากๆ เพราะบริษัทคุณส่งงานไม่ทันตามกำหนด เลยผิดสัญญาที่เคยรับปากไว้ว่าจะเสร็จทัน จากข้อมูลนี้คุณก็รู้ว่าลูกค้าของคุณต้องคิดว่าบริษัทคุณเชื่อถือไม่ได้ และไม่สามารถที่จะรักษาคำพูด ดังนั้นทันทีที่เข้าไปพบลูกค้าให้คุณรีบพูดกับลูกค้าทันทีว่ามันอาจดูเหมือนว่าพวกเราทำงานพลาด และดูเหมือนว่าเราไม่น่าเชื่อถือ และไม่สามารถที่จะรักษาคำพูดที่ให้ไว้ได้ ที่บอกว่าจะส่งงานให้ทันตามที่ตกลงกันไว้ เพราะเหตุนี้คุณอาจจะคิดไปถึงว่าจะไม่ทำธุรกิจกับบริษัทเราอีกแล้ว และคุณก็มีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนั้น ทันทีที่คุณพูดแบบนี้ออกไป ลูกค้าก็จะคิดว่า เออ คุณคิดแบบที่เขาคิดเลย คุณด่าตัวเองเหมือนที่เขาคิดอยากจะด่าคุณเลย ฉันชอบเขา แต่ถ้าคุณไม่รีบชิงพูดสิ่งที่แย่ออกไปก่อน ลูกค้าคุณอาจจะใช้เวลาด่าคุณประมาณ สองชั่วโมง ให้คุณได้ซาบซึ้งว่าเขารู้สึกแย่แค่ไหนที่คุณทำแบบนี้ แค่คุณชิงพูดสิ่งที่มันแย่ๆไปก่อนลูกค้า หรือฝั่งคู่เจรจาของคุณ เขาก็จะมาโฟกัสที่การหาทางออก หาวิธีการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น มากกว่าที่จะไปใช้เวลาบ่นด่าคุณ อารมณ์ด้านลบและความรู้สึกกลัวการสูญเสีย ส่งผลกระทบต่อสมองของเรามากกว่าอารมณ์ด้านบวกถึง สาม เท่า ดังนั้นช่วยลูกค้าของคุณจัดการกับอารมณ์ด้านลบของเขาก่อน แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า บทเรียนที่สี่ ระวังคำว่าใช่ ให้ค้นหาคำว่าไม่ เมื่อเราเริ่มพูดคำว่าใช่ ไม่ได้แปลว่าเราจะชนะ ซึ่งอาจจะดูขัดแย้งกับความเชื่อที่เคยเชื่อ ปกติเราเชื่อว่าต้องทำให้เขาตอบว่าใช่ จึงจะสามารถทำให้อีกฝ่ายเกิดความรู้สึกดีกับเรา แต่คำว่าไม่ต่างหากที่เป็นจุดเริ่มต้นของการต่อรอง แต่ไม่ใช่ผลลัพธ์สุดท้ายของมัน เพราะเมื่อคุณพูดคำว่าใช่สำหรับอะไรบางอย่างไป คุณจะรู้สึกเหมือนคุณได้ให้การยอมรับมัน หรือติดกับดักมัน เช่น ถ้ามีลูกน้องเดินมาหาคุณแล้วพูดว่า หัวหน้าคะ ขอคุยด้วยสักห้านาทีได้ไหมคะ หลังจากที่คุณตอบไปว่าใช่ หรือในที่นี้คุณก็ say yes ไป โดยอัตโนมัติ สมองคุณจะเริ่มคิดว่า ห้านาทีนี่นานแค่ไหนนะ ต้องเสียเวลาไปเป็นชั่วโมงเลยหรือเปล่า จะเสนอไอเดียอะไรแย่ๆอีกหรือเปล่า ความคิดฟุ้งซ่านต่างๆ ก็จะบินว่อนอยู่เต็มสมองไปหมด ซึ่งมันจะดึงความสนใจของคุณออกจากการเจรจาต่อรองนั้น บทสนทนาที่คุณกำลังจะมีกับลูกน้องคนนั้น คุณแค่อยากจะรีบๆฟังให้มันจบๆโดยเร็วที่สุด เพราะคำถาม ขอคุยด้วยสักห้านาทีได้ไหมคะ มันบังคับในตัวให้คุณตอบไปว่าได้ หรือใช่ แต่ถ้าลูกน้องคุณถามแบบนี้แทน หัวหน้าคะ ตอนนี้เป็นเวลาที่แย่ไหม ที่จะขอคุยกับหัวหน้าสักห้านาที คุณก็จะตอบไปว่าไม่ไม่แต่ขอให้ฉันได้เสร็จงานจุดๆๆตรงนี้เสียก่อนนะ ขอเวลาสักสิบห้านาที ไปรอฉันที่โต๊ะทำงานนะ เพราะการที่คุณตอบขึ้นต้นประโยคไปว่าไม่ มันให้ความรู้สึกปลอดภัยกว่า เพราะคุณไม่ได้ไปผูกมัด ไม่ได้ไปสัญญิงสัญญาอะไรทั้งสิ้น และการที่คุณพูดว่าไม่ออกไป มันให้ความรู้สึกว่าอำนาจการควบคุมมาอยู่ที่ตัวคุณ มันคือการตัดสินใจของคุณที่บอกให้ไปเจอกันอีกใน สิบห้า นาที เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณเป็นฝ่ายคุมเกม คุณจะคิดได้เร็วกว่า ทำให้คุณมีโฟกัสที่จะดำเนินการตามแผนที่วางไว้ โดยที่ไม่มีอะไรมาเบี่ยงเบนความสนใจ และหลังจากที่คุณพูดว่าไม่ คุณได้ตอบคำถามให้ลูกน้องของคุณไปหมดแล้วในตัว ลูกน้องคุณไม่ต้องไปถามต่อเลยว่าให้ไปรอที่ไหน ให้ไปเจอได้เมื่อไหร่ ลูกน้องของคุณคนนั้นเขาได้คำตอบครบหมดแล้ว จากการที่เขาถามคุณแค่ประโยคเดียว จากการที่เขาเปลี่ยนคำถามและบังคับให้คุณตอบว่าไม่นั่นเอง บทเรียนข้อที่ห้า ทำให้เขาพูดว่านั่นแหละถูกต้อง เป็นหนึ่งในวลีที่ทรงพลังที่สุดในการเจรจาต่อรอง มันเป็นสิ่งที่คุณอยากจะได้ยินและเพื่อให้ได้ยินคำตอบนี้ คุณแค่เอาคำพูดของคู่เจรจาของคุณและพูดมันกลับไปที่เขา มันฟังดูง่ายๆ และมันดูเหมือนจะง่ายเกินไปใช่ไหมคะ แต่คุณเชื่อเถอะค่ะ เพราะว่ามัน work มาก มันจะทำให้การเจรจามีโอกาสสำเร็จมากที่สุด เทคนิคนี้คือการตั้งคำถามโดยการสรุปในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งพูดกลับไปที่เขา และถ้าอีกฝ่ายได้ยืนยันว่าความคิดของเราที่สรุปมาจากเขานั้นถูกต้องบ่อยๆ เขาพูดถูกต้อง ถูกต้อง จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้แชร์ความรู้สึกกับเรามากขึ้น มันเหมือนกับเราฉีดยาสเตียรอยด์ให้กับต่อมความไว้เนื้อเชื่อใจของเขาเลย มันคือการที่เราทำให้เขาเห็นแล้วว่าเราเข้าใจเขาจริงๆ ถ้าคุณได้ยินคำนี้นั่นแหละ ถูกต้อง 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 คุณมั่นใจได้เลยว่าการเจรจาต่อรองใกล้สำเร็จแล้ว ถูกต้อง เป็นคำที่เราเอาไว้พูดเวลาที่เรารู้สึกว่าคำพูดของเรานั้นได้ยินไปถึงเขา และเชื่อว่าอีกฝั่งหนึ่งนั้นเข้าใจเราจริงๆ แต่ถ้าคุณได้ยินคำว่าคุณพูดถูกหรือคุณถูกต้อง นั่นแปลว่าคุณล้มเหลวนะคะ ถูกต้องกับคุณพูดถูก ความหมายนี่คนละเรื่องกันเลยนะคะเวลาคนพูดคำว่าคุณพูดถูกมีโอกาสที่เป็นไปได้สูงมากว่าเขาพยายามที่จะจบบทสนทนากับคุณโดยเร็วที่สุด การรับมือกับคนมักจะเป็นสิ่งที่ยากและท้าทายที่สุดในการสร้างความก้าวหน้าในอาชีพการงานหรือธุรกิจของคุณ แต่ถ้าคุณมี skill ในการจัดการรับมือคน มี skill ความฉลาดทางอารมณ์ รู้เท่าทันคนคาดเดาการตัดสินใจของเขาได้ และใช้มันเป็นประโยชน์ในการต่อรองได้ คุณก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังมาจนถึงตรงนี้ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดหัวใจ กดให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีค่ะ